เป็นไง เปรี้ยว
น้ำตาจะไหล อืมหายแล้วเหรอ
ถ่ายนานละ <laughs> ตั้งกล้องแล้วเนี่ย
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากิน มะม่วงเบากันนะครับ กับ มะม่วงหาวมะนาวโมโห
มะนาวโห
ใช่ป่ะลูก
มะนาวโห
อ๋อมะนาวโหนะครับ อันนี้เราจะเริ่มกินกันเลยนะครับ เป็นไงลูกจัดไหม
อยากเอาไข่ออกอ่ะอือหือ
คำใหญ่เลยนะครับ
ป๊าป๊าอยู่นี่
อืม
อืม
อืม อืม
อร่อยใช้ได้เลย อืม
อืม
กินแล้วนะ
แบบไหมลูก
โอเคได้เหรอ
อ่า
เอาจากชีสด้วยเลย
อืม อืม แล้ว
แซ่บ หนูต้องยกไปอีกอุ้ยสีม่วง เดี๋ยวนี้ไม่สีม่วงมาป๊าป๊าจะกินไหมสีม่วงโอ้ยจะเลยเลย
ปลากินนี่เลย นี่นะ4 เม็ดนี่เราโอ้ ดูแล้วจำลูก
4 เม็ดเลยเหรอ
4 เม็ดเลย
อารมณ์มาก ไม่เป็นไรจะกินจะกินเดี๋ยวเอาใหม่ แม่อยู่คิดก่อนแม่อยู่คิดก่อน นี่จับใบใหญ่ แซ่บโมได้ เอาป้าอยากกินตรงนี้ไหม มีเยอะแยะเลย แซ่บแซ่บ รสชาติ แซ่บ อยากกินอะไรอ่ะ อยากกินแบบคำเล็กๆบ้าง คำเล็กคำเล็กๆนะ
เป็นไง เปรี้ยว
น้ำตาจะไหล มันต้องชิมก่อน นี่คือ
กินแบบเกาหลีอะลูก น้ำลาย จบคลิปเลยนะครับไม่ไหวอ่ะเปรี้ยว เปรี้ยวไหมน้องพอ ฝากติดตามช่อง Janjao224 ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
กินพร้อมน้ำแข็งเลย
อืม
อย่าล้วงดิ
อืม หายแล้วเหรอ
ถ่ายนานละ <laughs>
อืม
กินก็กินดิ
อ่ะ ถ่ายจริงๆไหม
ถ่ายเล่นๆเนี่ยแหละ
เนี่ย
ถ่ายจริงๆนี่แหละกินเลยกินเลย
อืม
ตั้งกล้องแล้วเนี่ย ก็กินสิไหนว่าจะกินต่อก็กินเลย เบื้องหลังไง จะกินก็กิน
ไม่ไหวแล้วเปรี้ยวไป
อยาก
ฟันไม่หมดแล้ว